ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆที่รักการปลูกทุกท่านค่ะวันนี้พบกับอิ๋วชวนปลูกกันอีกแล้วนะคะตอนแดดร่มลมตกวันนี้ลมแรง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 ดูสิคะ มะละกอแทบจะโค่นเลย ลมแรงมากพอดีว่าวันนี้อิ๋วเก็บของเตรียมไปขายพรุ่งนี้เช้านะคะเก็บเก็บของจากในสวนของเราเก็บมาได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยอะค่ะตามที่เห็นเนี่ยแล้วพอดีว่า ไปเจอ เอ่อ ของบางอย่างในสวน ที่เราเตรียมพร้อมไว้แล้ว แล้วเขาสุกแล้วพร้อมที่จะ เอ่อ ทำพันธุ์แล้วนะคะเคยเคยนำเสนอเคยเอ่อให้ดูตอน คลิปก่อนที่เป็นพืชพืชค้างนะคะในพื้นที่จำกัดเนาะก็คือตัว บวบงูนะคะนี่บวบงูที่ ที่เขาสุกจัดเต็มที่แล้วแล้วอิ๋วจะทำเป็น เม็ดพันธุ์เพื่อจะปลูกต่อไปนะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ ก็ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมาทำให้เพื่อนๆดูดีกว่านะคะเผื่อใครอยากจะลองทำบ้างเพราะว่า บางทีเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆนะคะสำหรับเกษตรกรอย่างเราถ้าเราสามารถผลิตพันธุ์เองได้ หาเม็ดพันธุ์เองได้ เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นสมบัติของเรา มันก็จะ เป็นแบบว่าลดต้นทุนได้เยอะเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าอย่างอย่างตัว เจ้าบวบงูบวบงูพวกนี้นะคะ ที่ที่อิ๋วทำเนี่ย ที่ที่ทำเพราะว่าไม่อยากซื้อเขาเนี่ยมันมันจะถ้าซื้อเขามาในหนึ่งซองสิบบาทอ่ะมันจะได้อยู่ห้าเม็ดนะคะ ห้าเม็ดตกเม็ดละสองบาทเนาะบางเอ่อถ้าเป็นบางถ้าเป็นพันธุ์ควบคุมพันธุ์ เอฟ วัน อ่ะ มันก็จะแพงขึ้นไปอีก แล้วซื้อมาห้าเม็ดในหนึ่งซอง ก็ใช่ว่าจะขึ้นทั้งห้าเม็ดนะคะส่วนมากจะมีปัญหาก็คือขึ้นไม่หมด เราก็จะเสียดายบางบางซองนี่ไม่คือไม่ขึ้นเลยก็มีนะคะ หรือบางบางทีปลูกไป ไม่ได้ผลไม่งามหรือเจอ โรคเจอแมลงอะไรเงี้ยเราก็จะเสียทิ้งไปเราก็ต้องควักเงินไปซื้อใหม่ สิบบาทหลายๆครั้งก็หลายตังค์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถ เก็บทำพันธุ์ไว้เองได้ พวกพวกนี้มันก็จะแบบว่า เป็นเรื่อง เป็นเรื่องดีอะค่ะเป็นเรื่องดีของเราเนาะที่สามารถเก็บทำพันธุ์ได้ นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอีจะเอาให้ดูแต่ว่าจะขออนุญาตให้ความรู้เรื่องการเลือกซื้อเม็ดพันธุ์นิดนึงนะคะ ก่อนที่ก่อนที่เราจะมาชำแหละไอ้ตัวนี้ ให้ดูนะคะก่อนที่จะชำแหละให้ดูแต่ขออนุญาตเอ่อ บอกกล่าวถึงการเลือกซื้อก่อนสำหรับบางท่านที่อาจยังไม่รู้นะคะ เอ่อ เวลาเราไปเลือกซื้อ อันนี้ไม่เกี่ยวกับยี่ห้อนะคะ คือยี่ห้อไหนก็ได้ เอ่อ ถ้าเป็นพันธุ์ที่สามารถ ปลูกแล้วก็อย่างเงี้ย ปลูกแล้วก็สามารถเอาพันธุ์ต่อได้เนี่ย อย่างอิวกล้าเอาพันธุ์ต่อได้ เพราะว่าอิวเลือกซื้อพันธุ์ที่แบบว่า เป็นพันธุ์ทั่วไป เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะ เป็นพันธุ์พื้นบ้านเราปลูกแล้วเราสามารถเก็บเม็ดต่อได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพันธุ์ควบคุมในซองเขาเขียนว่าพันธุ์ควบคุมเพื่อนๆห้ามเก็บนะคะ เก็บไม่ได้เลย เก็บปลูกได้ขึ้นปกติแต่ ผลผลิตจะ ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าจะให้ได้เต็มร้อยเพื่อนๆต้องปลูกต่อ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 ไปเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆนับไปถึงเก้ารุ่น เพื่อนๆถึงจะ สามารถให้เขาเป็นพันธุ์แท้ได้นะคะ ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลานานมากกว่าจะได้ถึงเก้ารุ่นนะคะ นั่นละ แต่ทีนี้ วิธีการ ไปซื้อดูที่ซองค่ะ เช่นตัวนี้ยกตัวอย่างนะคะ อันนี้ อันนี้ไม่ได้โฆษณายี่ห้อค่ะเนาะ เดี๋ยวอิวขออนุญาตปิด ปิดยี่ห้อเลยไว้ก่อน อันนี้จะเป็นฟักทอง พันธุ์ อันนี้เป็นชื่อพันธุ์เขา ข้าวตอก รหัสของเขานะคะ แล้วก็จะมีห้อยท้ายว่า เอฟ วัน เอฟ วัน ตัวนี้ก็คือ เป็นรหัสที่บอก คือ คือ คนซื้ออ่ะจะต้องรู้อะค่ะว่า เอ่อ ถ้าเห็นตัวนี้ปั๊บ เรารู้เลยว่าเป็นพันธุ์ควบคุม พันธุ์ควบคุมก็คือ เอ่อ บริษัทอ่ะ เขาจะไปจ้าง พวกอย่างเนี้ย ญาติๆของอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ อยู่ตามบ้านนอกนะคะ เขาจะไปให้ความรู้แล้วก็จ้าง จ้างเขาปลูก แล้วก็จ้างผสมเกสร แล้วก็คัดพันธุ์อย่างดีเลย สอนวิธีการอย่างดี ไม่ให้มีสิ่งปนเปื้อน ไม่ให้มีแมลงหรืออะไรไปผสมข้ามเพศข้ามอะไรอย่างนี้ คือออกมาแบบเป๊ะๆสมบูรณ์เป๊ะๆ แล้วเขาก็จะไปรับซื้อเมล็ดพันธุ์คืนมานะคะ อันนั้นเขาเรียกพันธุ์ควบคุม อันนั้นก็คือ เอ่อ พอขายเนี่ย ตัวนี้ก็จะถ้ามีสัญลักษณ์ เอฟ วัน นี้ก็คือจะ จะแพงกว่า แต่ว่า แบบแพงกว่า แบบพันธุ์พื้นบ้าน แต่ว่า เอ่อ ผลผลิตที่ได้ออกมาเนี่ยก็คือจะได้ตามรูปเป๊ะเลยนะคะ มันยังมีอีกตัว เอ่อ เสียดายไอ้ซองของมะเขือยาว อิวลืมเอา อิวลืมเอาให้ดูอะค่ะ เอ้ย ลืมเก็บไว้ มันจะมี พันธุ์พื้นบ้านกับพันธุ์ เอฟ วัน ปลูกใส่กันลองดูเลย ในรูปภาพอะ ที่ไม่ใช่ เอฟ วัน อะ รูปภาพก็จะเป็นมะเขือยาวใช่ไหมคะ แต่พอเราปลูกออกมานะมันก็จะไม่ได้ยาวตามภาพ อันนั้นก็คือพันธุ์พื้นเมือง ก็คือไม่ได้ควบคุมก็คือได้มะเขือยาวมาก็เก็บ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 แล้วก็แพ็คขายให้เราเลยอะไรเงี้ยค่ะ มันจะมีรหัสที่ต่างกันเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะงง เอาเป็นว่า พันธุ์ควบคุมคือ เอฟ วัน นะคะ ทีนี้พันธุ์พื้นบ้านจะมีสัญลักษณ์ยังไง อันนี้อันนี้ต้องขออนุญาตนะคะสำหรับคนที่แบบว่ารู้แล้วแล้วก็เก่งเรื่องวิชาการอะไรเงี้ย คืออิวจะพยายามที่จะแบบว่าอธิบายให้ให้เข้าใจได้ง่าย ๆนะคะ บางทีอาจจะไม่เก่งเรื่องวิชาการก็ต้องขออภัย แต่ว่าเอาเอาที่ตัวเองรู้เนาะ อันนี้คือมีข้อแตกต่างเนาะ อันนี้ เอฟ วัน นะคะ เอฟ วัน คือพันธุ์ควบคุมนะคะ แล้วตัวนี้ถ้าเขาเขียนว่าพันธุ์ โอ พี พันธุ์ โอ พี ก็คือ พันธุ์ที่เป็นพันธุ์พื้นเมือง สามารถเก็บต่อได้นะคะ นี่อย่างพวกผักใบผักอะไรอย่างนี้ มันมีเยอะเลยมะเขือก็มีพันธุ์ โอ พี ก็มี ไอ้เจ้าเนี่ยที่อิ๋วปลูกเนี่ย ตัวเนี้ยก็คือ โอ พี เอ่อยี่ห้อนี้ก็รู้สึกจะมีค่ะ โอ พี ไปหาดูพวก โอ พี ทั้งหลายเนี่ยตามท้องตลาดเขาเขาจะเขียนที่จริงเขาเขียน สิบห้า บาทเนาะแต่เวลาเราไปขายที่ร้านเออไปซื้อที่ร้านขายส่งอ่ะเขาจะส่งเราซองละสิบบาททั้งหมดเลย แต่ว่าพวกนี้จะไม่ได้นะ ถ้า เอฟ วัน ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง สตาร์ทที่ ยี่สิบห้า บาท สามสิบ บาทแล้วแต่ แล้วก็มีเม็ดพันธุ์นิดเดียว แต่ว่าลูกออกมาจะเป๊ะตามนี้เลย เข้าใจตามนี้นะคะ เลือกซื้อตามใจชอบ ถ้าต้องการเก็บเมล็ดพันธุ์ต่อให้ซื้อ ที่มีสัญลักษณ์ โอ พี นะคะ ถ้าอยากได้ลูกสวยตามตรงปก ให้ใช้ เอฟ วัน ซึ่งจะมีหลายยี่ห้อ ไม่ใช่เฉพาะยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะคะ เดี๋ยวจะว่าอิวโฆษณา เอาตามนี้เลย แต่ว่าที่ ที่นิยม เอออย่างเช่น อย่างเช่น เออ เจ้า เจ้าตัวนี้นะคะ ที่อิวซื้อเนี่ยเป็น โอ พี เนาะ มันจะเป็นพันธุ์พื้นบ้าง มันก็จะออกมาหลายๆรูปแบบเวลาเราปลูก จะมีลูกเล็กบ้าง ใหญ่บ้าง ยาวบ้าง อ้วนบ้าง ผอมบ้าง สั้นบ้าง อะไรอย่างนี้นะคะ มันจะออกมาแบบ เอ่อ คละกันไป แต่ว่าเจ้าตัวนี้จะมีกลิ่นหอม เป็น เป็น เป็นพันธุ์พิเศษ เอ่อ เอ่อ เอกลักษณ์พิเศษของพันธุ์พื้นบ้าน ก็คือจะมีกลิ่นหอม หอมกระทั่งใบกระทั่งยอดเขาเวลาเราไปเก็บ จากที่ต้นนะเพื่อนๆ เอ่อ อยาก อยากจะให้ มันก็อยู่ไกลกันเนาะ อยู่กันคนละที่ ถ้าใครเคยนั่นก็ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าเป็นพันธุ์พื้นพื้นเมืองอ่ะไปแตะที่ใบอ่ะเพื่อนๆจะรู้สึกหอมได้กลิ่นได้กลิ่นหอมชัดเจนเลย แต่ถ้าเป็นพันธุ์ควบคุม พันธุ์ควบคุมก็จะลายแบบนี้แหละ แต่ว่าเธอจะยาวแล้วก็สวยลูกจะเสมอกัน ลูกจะยาวเสมอกันมากๆ แล้วก็สวยมากๆนะคะ ในรูปในรูปหน้าซองเป็นอย่างไรปลูกออกมาก็จะได้อย่างนั้น นั่นคือพันธุ์ควบคุมนะคะ อีกอย่างที่เห็นได้ชัดอย่างเป็นมะระขี้นกนะคะ นี่พันธุ์ควบคุม จะสวยงามแบบนี้นะคะ อันนี้พันธุ์พื้นบ้าน แต่ทีนี้พันธุ์ควบคุมตัวนี้อิ๋วซื้อเป็นซองมาใช่ไหมคะ ก็มีห้าเม็ดเหมือนกัน อันนี้ก็แพงเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็แพงเหมือนกัน ได้ห้าเม็ดทีนี้อิ๋วไม่ได้สนใจว่าเธอจะออกมารูปร่างไหน เพราะว่าเวลาอิ๋วไปขายเนี่ย จะลูกลูกป้อมลูกเล็กลูกอะไรลูกค้าก็ซื้ออยู่ดี อิ๋วก็เลยใช้การเก็บ การเก็บเม็ดพันธุ์เอง เก็บจากตัวนี้พอปลูกออกมาจะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ไม่ดกนะคะ ไม่ดกอิ๋วก็ไม่ซีเรียส เพราะว่าอิ๋วเก็บยอดขายได้ หนึ่ง แล้วก็ ลูกอย่างนี้ยังไงลูกค้าก็ซื้อ สอง ใช่ไหมคะ แล้วก็เราปลูกตามริมรั้วเราไม่ต้องอะไรมากมาย ยังไงเราก็ได้ขายจานละสิบบาท ก็เลยไม่ซีเรียส ก็เลยก็เลยไม่ต้องไปลงทุนซื้ออีกแล้ว เพราะลงทุนซื้อครั้งเดียว แล้วก็อิ๋วก็จะปล่อยให้เขาเหลืองแบบนี้ค่ะ นี่ให้เหลืองแบบนี้ ลูกใหญ่ๆเขาจะใหญ่มากเท่ากำปั้นเลย แต่นี่ตัวนี้มันเป็นพันธุ์ที่กลายพันธุ์แล้วนะคะ มันกลายเป็นพันธุ์พื้นบ้านไปแล้ว มันก็เลยเล็กอย่างนี้แหละ เนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีทุน หรือจะปลูกให้มันเป็นแบบว่าธุรกิจ เรามีที่รับซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะกำหนดสเปคกำหนดไซส์มาให้เราเนาะ เพื่อนๆก็จำเป็นต้องซื้ออันนี้ ซื้อแบบนี้ เพราะว่าลูกก็จะออกมาตามนี้ พ่อค้าก็จะรับแบบนี้นะคะ แต่นี่พอดีว่าอิ๋วขายที่บ้านนอก อิ๋วขายลูกกลมๆป้อมๆเล็กๆ แบบนี้ก็ได้ อิ๋วก็เลยไม่ได้ซีเรียส ก็เลยเก็บเก็บอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมคะ นี่อย่างนี้ก็ได้ประมาณสี่สิบบาทแล้วอยู่เนี่ย จานละสิบบาทนะคะ นี่ ส่วนพริกนะคะ พริกนี่เพื่อนๆเอ่อ มันก็จะมีเหมือนกันนะ พันธุ์ควบคุมปลูกออกมามันก็จะเป็นเม็ดใหญ่สวยอย่างนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่า พอพอมันสุกอย่างนี้ แล้วก็เราก็เอาเก็บเม็ดแล้วก็ไปปลูกต่อ เขาก็จะดกเหมือนเดิมเหมือนกันปกติ เพียงแต่ว่าสเปคจะลดลงจากที่ใหญ่ๆอวบๆก็อาจจะเล็กลง หรือบางทีก็ไม่ดกเท่าก็มี ถ้าเราดูแลไม่ดีนะคะ เป็นจะพวกพริกก็จะประมาณนั้น ถ้าเพื่อนๆต้องการผลผลิตเยอะๆ เพื่อนๆก็ซื้อ เอฟ วัน ไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเออ มันอยู่ที่ตลาดอะค่ะ อยู่ที่ตลาดว่าเขากำหนดมายังไง แต่อย่างพวกมะเขือนะคะ แนะนำให้ซื้อ เอฟ วัน ไปเลย เพราะว่ามะเขือเป็นพืชที่อายุยืนมาก พอครบหนึ่งปีแล้วเพื่อนๆก็ทำสาว มีสอนวิธีทำสาวมะเขืออยู่นะคะ ซึ่งได้ผล เพื่อนๆไม่ต้องถอนทิ้งใหม่แล้วเราลงทุนแค่ครั้งเดียว ลงทุนถ้าปลูกแค่ขายผสมผสานแบบอิ๋วนะใช้ซองเดียวอยู่หมัดเลย เพราะว่าในหนึ่งซองอ่ะมันจะมีตั้งร้อยห้าสิบเม็ดโอ้ยปลูกแบบว่าจนขี้เกียจปลูกไปเลยนะคะ เออ ก็ลงทุนเอา เอฟ วัน ไปเลย เพราะว่ามันจะดกมาก ดกแบบพิสดารเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาเป็นพันธุ์พื้นบ้านเคอก็จะเกิดแบบตามใจฉัน แล้วก็ลูกก็ไม่สวยนะคะ อืม มันก็แล้วแต่ว่าเออ เราจะเลือกแบบไหน แต่ว่า พวกผักใบเนี่ย ไม่นิยมไม่อ้อมไม่แนะนำให้ให้เลือกเป็น เอฟ วัน นะคะ เอาเป็น โอ พี ธรรมดาก็ได้ เพราะว่า ปลูกยังไงก็ออกมาสวยเหมือนเดิม อยู่ที่เราดูแลนะคะ ยิ่งหน้าหนาวอย่างทุกวันนี้ยิ่งยิ่งปลูกยังไงก็งามนะคะ แต่ถ้าพวกมีลูกมีผลเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็น เอฟ วัน เลยนี่อย่างฟักทองนี่ก็ เอฟ วัน ไปเลยนะคะ และเคยนะคะอิวเคยเอาเอาเม็ด อิวไม่เชื่อว่าตอนนั้นไม่ได้มั่นใจเรื่อง เอฟ วัน โอ พี อะไร ก็เลยลองเก็บเก็บผลผลิตเอง เก็บเม็ดเองนะคะ จากฟักทองลูกใหญ่ๆที่อิวปลูกสำเร็จไปแล้วนะคะ มันแก่จัดทีนี้อิวก็เอาไปปลูก มันก็ขึ้นค่ะ ขึ้นแล้วก็งามแล้วก็ออกดอกสวยเลย แต่ไม่ติดลูกนะคะ มีแต่ยอด มีแต่ยอดอย่างเดียว ใบงาม แต่ว่าหาลูกไม่เจอ ตัวเมียไม่เจอเลย มีแต่ตัวผู้ดอกมันนะคะ นั่นแหละสำหรับผลนะสำหรับไม้ผลนี่เอา เอฟ วัน ไปเลย ส่วนตลาดของอิ๋วอย่างอย่าง บวบงูเนี่ย บวบงูนี่อิ๋วชอบเป็นพันธุ์พื้นบ้านมากกว่า เพราะว่าลูกค้าก็จะชอบ เพราะบอกว่าพันธุ์เนี้ยถึงลูกมันจะไม่สวยแต่มันก็หวานนะคะ อิ๋วก็เลยเก็บเก็บพันธุ์เอง อ้าว พอถึงเวลาแล้วเดี๋ยวอิ๋วชำแหละให้ดูเดี๋ยวมันจะนานเกินไป ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเรารีบถึงจะชำแหละเหมือนที่อิ๋วทำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบเพื่อนๆแขวนไว้เลยค่ะ แขวนไว้ สักเดือนสองเดือนเขาจะค่อยๆแห้งไปเอง แห้งทั้งข้างนอกข้างในแล้วเม็ดจากข้างบนเขาก็จะร่วงลงมาอยู่กระจุกข้างล่าง เขาจะร่วง เขาจะร่วงจากข้างบนค่ะ ร่วงลงมา ล่อนออกมาเองเลย โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แล้วเขาก็จะมาหล่นกระจุกอยู่ตรงนี้ แล้วเพื่อนก็ค่อยเปิดจุกเนี่ยเขย่าออกมา แค่นั้นเองไม่ต้องทำอะไรเลย แต่วันนี้อิ๋วจะชำแหละให้ดู เพราะว่าอิ๋วอิ๋วต้องการรีบด่วน เพราะว่าเดี๋ยวอิ๋วจะพอทำเสร็จแล้วก็จะเอาไปผึ่งลม ผึ่งลมไว้แล้วก็พอ พอเขาแห้งแล้วอิ๋วก็จะปลูกต่อเลย เพราะว่าเราอยากจะขยายเยอะๆนะคะ บวบงูเป็นที่ต้องการช่วงนี้กำลังขายดีด้วย นี่อีกกี่แล้วนะคะ เปิดดูได้ไม่กี่เม็ดนะคะ นี่ ดูพร้อมๆกันเลย โอ้ได้เยอะอยู่นะ ลูกใหญ่ๆอันนี้คว้านเลย เม็ดเม็ด นี่เพื่อนๆทำอย่างนี้เลยนะคะ นานอยู่สักหน่อยนะ กว่าจะได้อย่างนี้เนี่ย เราใจเย็น อันนี้ อิ๋วเก็บได้ประมาณห้าหกลูกแล้ว เนี่ย เราเราซื้อเขาห้าเม็ดสิบบาท เม็ดละสองบาทเนาะ นี่เพื่อนๆใส่ตะกร้าอย่างนี้นะคะ ได้ง่ายหน่อย แต่ว่าอีกอีกลูกหนึ่งนี่เดี๋ยวอิ๋วจะเอาเอาแขวนไว้ดูเอาไว้ให้เพื่อนๆดูอีกทีเวลานั้นที่จะเอาไว้สาธิตให้ดูว่า ว่ามันจะออกมาหน้าตายังไงอะคะ นี่ที่เอาใส่ตะกร้าอย่างนี้เพราะว่ามันจะง่ายหน่อยอีกใช้นี่กันค่ะ ถูๆนะคะ ถูๆนี่แล้วมันก็จะหลุดออกมาเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ น่ะ เพื่อนๆพอได้มาอย่างนี้แล้วเราล้างให้สะอาดแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาผึ่งลมห้ามไปตากแดดนะคะ เอาใส่ตะกร้ามีรูแบบนี้แหละค่ะ ผึ่งลมไว้เอาวางไว้ในที่ร่มอะค่ะ ไม่ต้องตากแดด ให้เขาค่อยๆแห้งไปเองนะคะ ค่อยๆแห้งไปเอง แล้วประมาณแบบพอเขาแห้งสนิทแบบราวสักสองอาทิตย์แล้วเราค่อยไปทำการปลูกนะคะ นี่เม็ดสมบูรณ์สมบูรณ์ทั้งนั้นเลย นะคะ ได้เยอะอยู่ ขายตลาดบ้านนอกไม่ต้องเอาลูกสวย เอาแบบที่แบบว่าเก็บแล้วคนนิยมกิน นี่ได้หลายสิบเลยเนี่ย อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอีก ส่วน ส่วนพวกมะเขือก็รอให้สุก ไอ้ต้นนี้เป็นมะเขือม่วง มะเขือ มะเขือม่วงไข่เต่านะคะ นี่ มะเขือก็เหมือนกัน เดี๋ยวทำให้ดู มะเขือนี่ก็ เอ่อ ถ้าไข่เต่านี่อิ๋วจะนิยมเก็บเอง เพราะว่าไปซื้อเขาก็จะเป็นพัน พัน โอ พี เหมือนกันนะคะ พวกนี้เนี่ยมันดก ถ้าเราดูแลดียังไงก็ดกนะคะ แต่ถ้าเป็นมะเขืออย่างพวกนี้เนี่ย เจ้าพญาเนี่ย เอ่อ พัน เอฟ วัน จะ จะโอเคกว่าค่ะ นี่นี่ลูกสำเร็จแล้วนี่นี่นี่ลูกลูกที่เอาไปขายประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือสุกแล้วเนี่ยสุกเหลือง เดี๋ยวก็จะ ผ่าเหมือนกันค่ะ ผ่าแล้วก็แกะเอาเม็ดมัน แล้วก็ร่อนใส่ตะแกรง แล้วก็วางไว้ในที่ร่มเหมือนกัน เนี่ยลูกเดียวเราได้เยอะแยะเลย เก็บอย่างนี้หรือไม่ก็เอาเปลือกออกทั้งหมด แล้วก็แขวนแขวนไว้ผึ่งลมอย่างนี้ก็ได้ แล้วเวลาเราจะใช้เราก็ค่อยมาเลาะ ก็ได้นะคะสำหรับมะเขือ แต่ถ้าเป็นพริก เพื่อนๆเก็บเม็ดสุกอย่างนี้ สามารถปลูกได้เลยทันที โดยที่ไม่ต้องเอามาทำให้แห้งก่อนก็ได้นะคะ หรือ จะตากให้แห้งก่อนแล้วค่อยเก็บเม็ดก็ได้ แต่ตามสถิติที่ปลูกปลูกมานี่อิวใช้อย่างนี้เลยค่ะ อิวฝานฝานฝานลงดินไปเลย แป๊บเดียวสามวันงอก จะงอกไวมาก ปลูกง่ายสำหรับพริกนะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆแนะนำถ้าอยากปลูกขายนะคะ เป็นปลูกเป็นพริกกะเหรี่ยงพริกขาวนี่นะ ราคาดีแบบว่าไม่มีตกเลย ถึงตกตกเต็มที่ก็ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบบาท ก็ยังราคาสูงอยู่ดี แต่ถ้าเป็นพริกนี้พริก พริกกะเหรี่ยงพริกจินดาเนี่ยค่ะ พริกจินดาแดงอ่ะ มันจะตกลงมาโลเราไม่ถึงสิบบาทก็มีนะคะ ซึ่งแบบว่าต่างกันฟ้ากับเหวเลย แล้วก็เก็บไม่กี่รุ่นก็หมด แต่ตอนนี้เก็บข้ามปีเลยเพื่อนๆอยู่ถ้าถ้าเพื่อนๆดูแลดีๆ จะอยู่ข้ามปีเลยนะคะ นี่ข้อแตกต่างของพริกนะคะอิ๋วนิยมปลูกอันนี้ อิ๋วปลูกอันนี้ทั้งปีเลยเต็มสวนเลยค่ะ อันนี้มีนิดหน่อยแต่ว่าตัวนี้ถ้าเราไม่ใช้สารเคมีไม่ฉีดไม่พ่นยาเนี่ย เราจะไม่ได้ผลผลิต แต่ว่าอิ๋วไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะอิ๋วเก็บเป็นพริกเขียวนะคะ ไว้สำหรับให้ลูกค้าไปตำแจ่วอะ ลูกค้าจะนิยมนะคะ ก็ขอให้มีลูกดกก็ใช้ได้ก็ขายได้เหมือนกัน เม็ดพันธุ์เยอะเลยอิ๋วเก็บไว้ มีกระทั่งเม็ดในหนา <laughs> กินเสร็จแล้วก็เก็บไว้ อันนี้อันนี้เป็นเอ่อ มะละกอต้นไหนที่อิ๋วรู้สึกว่ามันหวานก็จะเก็บไว้เอาผึ่งลมไว้แล้วก็เอามาแพ็คแพ็คไว้นะคะ แล้วเราก็ไปเพาะ อันนี้เม็ดมะระขี้นกนี่อิ๋วทำไว้นะคะเดี๋ยวอิ๋วพอได้เยอะแล้วอิ๋วก็จะเพาะ ทีนี้จะแนะนำเรื่องการเพาะนิดนึง เอ่อ นี่พอดีอิ๋วทำไว้ ถ้าเป็นเม็ดใหญ่ๆอย่างพวกเอ่อบวบงู หรือเอ่อแล้วก็ข้าวโพดหรือ ฟักทองอะไรพวกนี้ อิ๋วมีคลิปคลิปย้อนหลังการบ่มอยู่นะคะ เพื่อนๆเปิดย้อนไปดูใหม่ได้ถ้าไม่เข้าใจนะคะ นี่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 ทำให้ดู เห็นไหมคะ งอกออกมาแล้ว อิ๋วจะ เปิดซอง อันนี้อ่ะคือเป็นตัวนี้นะคะ นี่ครับข้าวตอก เปิดซองเสร็จ เอาแช่น้ำไว้ สี่ถึงห้า ชั่วโมง เสร็จแล้วเอาขึ้นจากน้ำแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำชื้นๆ เป็นผ้าอะไรก็ได้ผ้าขนหนูผ้าเช็ดหน้าหรืออะไรก็ได้นะคะ เอามาห่อรวมกันอย่างนี้เลยนี่ของอิ๋วทั้ง อันนี้อะไรอ่า อันนี้ข้าวโพดนะคะ อันนี้ข้าวโพด ข้าวโพดหวานสวิต อิ๋วจะเอาปลูกลงแปลงฟักทองเอาผสมกัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปทำวิดีโอนำเสนออีกทีหนึ่งในการปลูกแบบประหยัดเนื้อที่นะคะ คอยติดตามอิ๋วไปเรื่อยๆ อิ๋วมีอะไรแปลกๆมานำเสนอเรื่อย อันนี้คือคือการบ่มนะคะ เพื่อนๆอ่าสำหรับพวกเม็ดใหญ่ๆนะคะ อย่างไอ้พวกเนี้ยสมมติว่าอิ๋วตากแห้งแล้วใช่ไหม สองอาทิตย์ อิ๋วก็จะเอามาแช่น้ำ สี่ถึงห้า ชั่วโมง เสร็จแล้วก็เอาขึ้นจากน้ำมาห่อผ้า แล้วก็ใส่เอาห่อไว้อย่างนี้ แล้วก็ปิดฝานะคะ เป็นการอบเขานะ นี่อบอย่างนี้ไว้สองคืน คืนที่สามมาเปิดดู ถ้าถ้ารากออกแบบนี้แล้วเพื่อนๆจะเอาไปลงดินได้เลย หรือจะเอาลงในถาดหลุมเลยก็ได้ ถาดหลุม ถาดหลุมอย่างอย่างพวกโน้นที่อิวทำไว้นะคะ เอาใส่ดิน ดินที่เราเราซื้อดินถุงทั่วไปอะค่ะ แล้วก็เอามาหยอด เนี่ย เอาลงเป็นร่องๆ เป็นหลุมๆได้เลย แล้ว สองสามวันเขาเขาขึ้นมาแล้วก็ได้ใบจริงเราค่อยเอาไปลงปลูกนะคะ แบบนั้นเพื่อนๆจะได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โอ้ ยาวมากแล้ว ว่าจะพูดน้อยๆ พูดเป็นต่อยหอยเลย โอเค เดี๋ยวจบวิดีโอนี้เดี๋ยวอิ๋วจะ ทำการอันนี้ทำนี้ให้เสร็จ เพื่อจะเตรียม มันมีงานเยอะเลยซื้อซื้อมาเยอะแล้วนี่ก็ว่าจะเพาะ เพาะเจ้าตัวนี้ด้วยได้มาแล้ว เดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามชมนะคะ ใครที่รักการปลูกเหมือนกัน ติดตามชมค่ะ แล้วก็เช่นเดิมฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อิ๋วด้วยนะคะ สำหรับการเก็บเมล็ดพันธุ์ของอิ๋วในวันนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้แล้วเดี๋ยวอิ๋วจะเตรียมตัวเอาของขึ้นซาเล้งมีของหลายอย่าง พวกกะเพราโหระพายังไม่ได้เก็บเลยจะต้องไปเก็บผักใบเพิ่มนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะ อพอเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ